ยามะชิชิ ปีศาจค้างคาวภูเขา สูบลมหายใจและพลังชีวิตของมนุษย์ตอนนอน ยามะชิชิ หรือปีศาจค้างคาวภูเขา เป็นปีศาจในตำนานของประเทศญี่ปุ่น ที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ผสมลิง ขนดกปกคลุมทั่วร่างกาย ดวงตาสีเหลืองอมเขียว ปากแหลมเรียวยาว และริมฝีปากห่อๆ ดูเหมือนหลอด บางก็ว่ามันเหมือนค้างคาวผสมลิง มีปีกบินไปมาได้ ว่ากันว่าปีศาจค้างคาวภูเขา เกิดจากค้างคาวที่มีอายุยืนยาว เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายของมันก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลง จากนั้นมันก็จะออกจากฝูงไปใช้ชีวิตอยู่ตัวเดียว และกลายเป็นปีศาจค้างคาวภูเขา ตามปกติแล้วมันจะอาศัยอยู่ในป่าลึก และสามารถสูบพลังชีวิตของมนุษย์ เพื่อต่ออายุขัยของตนเองได้ เวลาที่ปีศาจค้างคาวภูเขาลงมือ มันจะบินเข้าไปในบ้านเหยื่อ มองหาคนที่นอนหลับอยู่ แล้วตรงเข้าไปใช้ปากเรียวยาวของมัน สูบลมหายใจออกมาจากปากมนุษย์โดยตรง ซึ่งในลมหายใจของมนุษย์ก็จะมีพลังชีวิตรวมอยู่ด้วย เมื่อมันดูดลมหายใจของเหยื่อจนหมดแล้ว ก็จะทุบอกเหยื่อหนึ่งครั้งก่อนจะหายตัวไป และเหยื่อก็จะเสียชีวิตในวันถัดไป โดยไม่มีบาดแผลภายนอกร่างกาย แต่หากว่าระหว่างที่เหยื่อถูกเล่นงานนั้น มีคนเข้ามาเห็นและขับไล่มันออกไป หรือเหยื่อตื่นขึ้นมากลางครัน เจ้าปีศาจค้างคาวภูเขาก็จะตกใจ รีบหนีไปอย่างลนลาน และคายเอาพลังชีวิตที่สูบไปออกจนหมด รวมถึงพลังชีวิตที่มันเก็บไว้ก่อนหน้านี้ด้วย ทำให้เหยื่อได้รับพลังชีวิต และมีอายุขัยยืนยาวกว่าเดิมเป็น2เท่า ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าปีศาจค้างคาวภูเขาไม่ถูกกับสุนัขและแมว และไม่ชอบออกนอกป่าลึกที่มันอาศัยอยู่ ดังนั้นหากใครอาศัยอยู่ใกล้ป่า ก็ควรจะเลี้ยงสุนัขหรือแมวไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้มันบุกรุกเข้าไปในบ้านยามดึก ถ้าจะให้ดีควรนำเข้าไปในห้องนอนด้วยเลย